สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโคตรข่าวขำบวก5มาแล้วครับสุภจรกลิ่นสุวรรณรายงานตัวจ้าวันนี้ครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับน้องๆนะครับที่มีใจรักในเสียงเพลงบอกได้เลยว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ใครต่อใครหลายๆคนเนี่ยได้เอาเป็นเยี่ยงอย่างได้นะครับคนแรกเลยครับชื่อว่าน้องออเดรย์น้องออเดรย์เนี่ยเล่นเกมดนตรีนะครับเล่นกีตาร์ในเกมเพลงของเขาเนี่ยครับเป็นเกมดนตรีเดี๋ยวไปดูภาพกันแล้วกันนะครับเล่นได้เก่งสุดๆเลยแต่จะเก่งแค่ไหนก็ยังไม่ที่สุดของที่สุดครับเพราะว่าชีมีคู่แข่ง และที่น้องออดรีกำลังเล่นนะครับก็คือเกมเพลง War Assemble ที่จะต้องตามองจอ มือจับกีตาร์สมาธิดีสุดๆ แล้วเล่นตาม ปรากฏว่าไงเลยไหมครับ โอ้โห เล่นได้เก่งนะครับเนี่ยไม่เบาเลยทีเดียว แต่แล้วน้องสาวตัวน้อย เห็นพี่สาวกำลังสนุกสุดเหวี่ยง ตัวเองก็เลยมันไปพร้อมๆกันครับ โอ้โห บอกได้เลยว่าสาวน้อยตัวเล็กของเรานี่ hardcore ของจริง ทั้งลีลาเสียงร้องหน้าตานี่แหละครับขโมยซีนพี่สาวสุดๆถึงบอกนะครับว่าน้องออดรีนั้นถึงจะเล่นเก่งแต่ไม่สุดครับโดนน้องเอาชนะไปได้โอ้โหดูสิครับเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าน้องมีความสุขกับดนตรีหรือว่าขอให้คนมาช่วยดับไฟที่กำลังไหม้อยู่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอ้ น่ารักจังเลยนะครับและคลิปวิดีโอต่อไปนี้นะครับก็เป็นความรักที่มีกับเสียงเพลงแต่รอบนี้ครับเป็นศิลปินรุ่นใหญ่ครับที่ว่ารุ่นใหญ่นั้นไม่ใช่อายุนะครับแต่เป็นน้ำหนักนั่นเองสังเกตสิครับน้องคนนี้มือดีดไปค่อนข้างจะตรงจังหวะนะครับแต่มือที่กดคอร์ดเนี่ยมันยังไงนะไม่ค่อยขยับเขยื้อนเลยแต่ช่างเถอะครับอย่าไปสนใจที่มือของเขาเลยดูที่หน้าตาของน้องดีกว่าอินไหมล่ะเนี่ย ไม่หนำซ้ำเล่นไปเล่นมามีเอาอุ๊บไปไพล่ข้างหลังด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาเลย
There you go, sing it, Daddy.
ปิดท้ายกันด้วยคลิปน่ารักน่ารักนะครับของเด็กน้อยที่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ครับก็อย่างที่ว่านะครับผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาบน้ำร้อนมาก่อนหรือว่าในกรณีนี้อาจจะว่ายน้ำในสระคลอรีนมาก่อนก็เป็นได้ครับปิดท้ายกันด้วยคลิปสั้นๆที่ยืนยันว่าผู้ใหญ่อาบน้ำและว่ายน้ำมาก่อนเป็นอย่างไรนี่สำหรับใครที่เคยปวดหัวเจ็บผมกับการใส่หมวกว่ายน้ำลองดูวิธีการของพี่คนนี้ครับ โอ้โหสุดยอดให้ดูภาพช้าอีกทีนึงครับ บอกได้เลยว่าประสบการณ์ล้วนๆเก่งจริงๆครับโอ้โหมันต้องลองไปหยอดดูมันเข้าหัวอ่ะต้องลองไปทำดูนะครับทั้งหมดนี้คือโคตรข่าวขำบวก5เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ